เอาละ มาเบิ่งเซียนแหเด็กน้อยเฮานะครับพี่น้องครับ บาดนี้ เอา เพิ่นสิหว่านแหให้เบิ่งแล้ว สิหมานหรือบ่หมานจังได๋ อยู่บ้านไหนล่ะครับเนี่ย
ราศีครับ เซียนแหราศี
เซียนแหราศีบ่เนี่ย บ้านอีหยังล่ะครับ
กลางป่าม่วงนี่แหละครับ
บ่ เอาโซ่เลย ไปจังได๋มาเบิ่งกัน แตกหรือบ่แตก โอ้ แตกดีตัวนี่ โอ้ แน่นอน แน่นอน เอา บาดนี้สิหมานหรือบ่หมาน มาเบิ่งเพิ่นห้าวขึ้นเด้อบาดนี้พี่น้อง เซียนแหเด็กน้อยครับ นี่มีแต่เซียนผู้ใหญ่เพิ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอา บาดนี้มาเบิ่งผลงานของเซียนเด็กน้อยเฮา เป็นจังได๋ บ่หมานนะครับพี่น้องครับ